เทศบาลตำบลต้นตาลพระยาทศพร้อมด้วยชาวบ้านต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเตรียมจัดงานลอยกระทงตามประทีปที่บ้านต้นตาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของชาวบ้านไทยยวนที่อยู่ในจังหวัดสระบุรี นายวิชัยสำเนียกพันธ์นายกเทศบาลต้นตาลพระยาทศอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายสมจิตยะกุลประธานสภาวัฒนธรรมบ้านต้นตาลนายธนงศักดิ์กิรติโรจน์วานิชและนายกฤษชัยศิลบุญพร้อมด้วยชาวบ้านในเขตตำบลต้นตาลพระยาทศร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานลอยกระทงตามประทีปซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ที่บ้านต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี สำหรับอำเภอเสาไห้พื้นเพประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านไทยยวนมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีวัฒนธรรมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้สืบมาแต่สมัยบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะประเพณีลอยกระทงซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคานอกจากนี้ยังเป็นความเชื่อในการที่จะปล่อยลอยเคราะห์ไปตามกระแสน้ำ ขณะที่ชาวบ้านไทยยวนก็มีวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆคล้ายกับชาวภาคเหนือซึ่งเชื่อกันว่าการลอยกระทงในเดือนยี่เป็งคือเดือนยี่เพื่อบูชาพระอุปคุตซึ่งเชื่อกันว่าท่านบำเพ็ญบริกรรมคาถาอยู่ในท้องทะเลลึกหรือสะดือทะเลตรงกับคติของชาวพม่าและอีกในหนึ่งเป็นความเชื่อกันว่าการลอยกระทงตามประทีปเพื่อไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งในวันลอยกระทงทางเหนือมักจะมีการปล่อยโคมลอยหรือโคมไฟที่เรียกกันว่าว่าวไฟขึ้นไปในอากาศเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี รวมทั้งชาวบ้านไทยยวนในจังหวัดสระบุรีก็มีประเพณีนี้ด้วยเช่นกัน
ตาไอที่ ที่บ้านท่าลาบท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นการฟื้นฟู คือ ครูกฤษนี่นะครับ ชัยสินบุญเนี่ยเป็นเจ้าของสถานที่ เป็นก็เป็นคนเหนือนะฮะ ก็เลย อยากจะมาจัด อยากฟื้นฟู ประเพณีวัฒนธรรมของโบราณตัวของล้านนานะครับ ก็เป็นการ ลอยกระทงลอยเคราะห์ กระทงลอยเคราะห์ในความจริงแล้วคนยวนถึงมันก็มีมาตั้งโบราณนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวก็ เป็นการลอยเคราะห์ปล่อยโคมไฟ แล้วก็ ไอ้อย่างละทิ้งไอ้ ไฟ ปาดหัวคาดคิ้งนะฮะคาดหัวคาดคิ้ง นะครับ ก็ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้สาธิตให้ดูนะครับ
ปีหนึ่ง จะมีครั้งหนึ่ง แต่ปกติแล้วโบราณก็ จะทำช่วง เดือนห้าเดือนเมษา เลยถึงเดือนหก ก็จะมีสตวง สตวงเก้าห้อง สตวงก็ตัดกาบกล้วย มากั้นไปเก้าห้อง
ครับ หลังจากพระอุปคุตเนี่ยท่านมาขึ้นมาเป็นประธานในงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเชิญท่านลงน้ำไปสู่จำศีลภาวนาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการจบงานแล้วก็การจุดประทีปโคมไฟก็เป็นการเริ่มต้นของประเพณียี่เป็งนะครับวันที่เก้าเนี่ยถ้าใครมาทำเนี่ยก็แสดงว่าเป็นวันสิบสี่ค่ำนะฮะพอเที่ยงคืนปั๊บสิบห้าค่ำทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้ลอยกระทงก่อนใครเพื่อนเลยนะครับท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับการลอยเคราะห์
สำหรับการจัดงานลอยกระทงตามประทีปที่ต้นตาลปีนี้ได้กำหนดชื่องานตามฮอยลอยเคราะห์ลอยกระทงเที่ยงคืนที่บ้านต้นตาลโดยจะมีขบวนแห่แบบล้านนาและชาวไทยยวนขบวนแห่กระทงสเปาลอยเคราะห์การแสดงฟ้อนของกลุ่มเยาวชนไทยยวนการแสดงพระธรรมเทศนาไทยยวนบูชาแม่กาเผือก
ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำนะครับ
พิธีลอยกระทงสเปาลอยเคราะห์จุดประทีปโคมไฟพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และกวนน้ำพระพุทธมนต์พิธีอัญเชิญพระอุปคุตเสด็จสู่ท้องน้ำ
เรานี้นะครับ ก็ทุกคนก็
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดตลาดของซื้อของกินแบบชาวบ้านไทยยวนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงคืนการจัดกิจกรรมการละเล่นและการแสดงรำวงย้อนยุค
เชิญชาวบ้านต้นตาลทุกท่านนะครับแล้วก็ตำบลใกล้เคียง
พิธีลอยกระทงและปล่อยโคมลอยโดยในงานลอยกระทงตามประทีปตามหอยลอยเคราะห์ลอยกระทงเที่ยงคืนจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
แล้วก็
ที่บ้านต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี
ท่านที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีร่วมนะครับขบวนแห่นะครับเราจะเริ่มแห่ขบวนกันตรง หน้าวัดต้นตาลของเรานะครับแล้วก็แห่กระทงไปนะครับไปลอยเคราะห์นะครับที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ปีนี้นะครับ เป็นที่โล่งสบายมากนะครับถ้าท่านไปแล้วท่านจะรู้สึกว่า เหมือนไปแดนสวรรค์เลยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเราจะเริ่มขบวนแห่จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเราจะอาราธนาพระอุปคุตนะครับ ที่นี่เนี่ยพระอุปคุตนี่เป็นเป็นพระนะครับพระอรหันต์ในน้ำนะครับ ซึ่งท่านจำศีลภาวนาอยู่นะครับ คนไทยยวนมีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ สิบนาฬิกานะครับเป็นการฟ้อนสมโภชกระทงนะครับเราก็จะมีการแสดงไปจนถึงนะครับดึกดื่นเลยนะครับจากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเราจะจุดเทียนบูชาพระธรรม หนึ่งพัน ดวงนะครับ จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับภาษาไทยยวนอานิสงส์บูชาเมกาเผือกนะครับ ทุกคน ถ้าใครได้ฟังนะครับอานิสงส์ของการบูชาพระธรรมครั้งนี้แล้วเนี่ยถือว่า ก็ผ่าน สอบผ่านในการทำประเพณียี่เป็งนะฮะ <laughs> เป็นประเพณีโบราณจริงๆนะครับจากนั้นนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นการลอยกระทงนะครับสเปาลอยเคราะห์การจุดประทีปนะครับโคมไฟต่างๆการเผาฝ้ายนะครับ
ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับในวันที่เก้านะฮะ สำหรับรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวก็อย่าประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบต่อๆไปนะครับ วัดต้นตาลนี่แหละครับตั้งแต่นี้ไป ไปตามกลองระยะยาวก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ถึงที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่ จัด สถานที่ฟื้นฟูประเพณีคือที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น ในภาค <coughs> ในภาค ตั้งแต่หัวค่ำไปเลยนะครับก็ตั้งแต่หัวค่ำไปนะยังมีการแสดง วัฒนธรรมแสดงการฟ้อนการรำโดย ครูกิจเนี่ยเป็นนำคณะ ของเปิ้นมา หลายสิบชีวิตนะครับในวันนั้นร่วมกับเยาวชนบ้านต้นตาล
พี่น้องชาวสระบุรีและ และตำบลใกล้เคียง มาร่วมงานประเพณีวันที่เก้า ที่สิบนะครับที่วัดต้นตาล นะครับ ครับ